iPad Air 4 หน้าจอแตกเปลี่ยนจอต้องราคาสูงแน่เลย ใช่แล้วค่ะ รุ่นนี้เป็นหน้าจอชุด หากมีการเปลี่ยนยกจอราคาจะค่อนข้างสูงเลย แต่ถ้าจอยังใช้งานได้ตามปกติ สีจอไม่เพี้ยนทั้งพื้นขาวแล้วก็พื้นดำ ไม่ขึ้นเส้นหรือว่าดวงดำก็สามารถลอกกระจกได้ ข้อดีของการลอกกระจกนอกจากประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่าการเปลี่ยนยกจอแล้ว ยังได้จอแท้จอเดิมที่ติดมากับเครื่อง ลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกที่แตกออก แต่จอแสดงผลด้านในยังเป็นจอแท้เหมือนเดิม ขั้นตอนในการลอกกระจกต้องมีความระมัดระวังมากๆ และให้ช่างที่มีความชำนาญนะคะ เพราะทุกขั้นตอนเนี่ยเสี่ยงหน้าจอเสียได้ ทางร้านมีช่างที่มีความชำนาญพร้อมบริการลูกค้า จองคิวล่วงหน้าสามารถรอรับกลับได้เลย ไม่ต้องทิ้งเครื่องไว้ข้ามวัน สามารถทำได้ทั้ง iPhone iPad Android รวมถึง Apple Watch ด้วย การประกอบเครื่องของทางร้านเราจะใช้กาวสำหรับงาน iPad โดยเฉพาะเป็นกาวตรงรุ่นทำให้ประกอบเครื่องเนียนสนิทเหมือนเดิมเลยนะคะ สนใจส่งงานซ่อมหรือสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ พิกัดร้านอยู่ตรงข้ามกับมหาลัยเกษตรกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ต่างจังหวัดจัดส่งมาซ่อมได้นะคะ